สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสายๆนะคะ ทุกท่านของเช้าวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ก็วันอาทิตย์นะคะ ทุกท่านก็ตรงกับวันหยุดหลายๆท่านก็พักผ่อนนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางดีๆมาฝากเหมือนเดิมนะคะ ทุกท่าน วันนี้ก็มาดูข้อมูลเด่นล่างนะคะ ของแอดรัชนกมีโชคนะคะ ทุกท่านปล่อยออกมาแล้วนะคะ วันนี้แอดรัชนกมีโชคมาครบร่างนะคะ ทุกท่าน มาครบร่างนะคะ ของรัชนกมีโชคนะคะ 16 มิถุนายน 68 นะคะ ครบร่างนะคะแอดรัชนกมีโชคนะคะ 45890 นะคะ มาครบร่างนะคะทุกท่าน จับคู่ก็ได้ 45 85 95 05 นะคะทุกท่าน เพราะว่ารัชนกมีโชคนะคะมาแบบนี้นะคะทุกท่าน มาครบร่างนะคะ ปล่อยออกมาแล้วนะคะทุกท่าน รัชนกมีโชคนะคะ มาครบร่าง 45890 นะคะ 16 มิถุนายน 2568 นะคะ ก็ฟันออกมาแล้วนะคะ หลักหน่วย หน่วยล่างนะคะ ของรัชนกมีโชคนะคะ ฟันมาแล้วนะคะทุกท่าน ได้ 5 เม็ดเดียวนะคะ 5 หลักหน่วยนะคะทุกท่าน 5 หลักหน่วยนะคะเพิ่งหลุดนะคะ หลายงวดเพิ่งหลุดงวดที่แล้วนะคะทุกท่าน งวดนี้ได้ 5 ล่างหลักหน่วยนะคะทุกท่านสำหรับแนวทางของรัชนกมีโชคนะคะแล้วก็จับคู่ให้เรียบร้อยนะคะทุกท่าน 45 85 95 05 นะคะ หลักหน่วยต้องอยู่ข้างหลังนะคะ หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนแบบนี้นะคะ หลักหน่วยต้องอยู่ตรงนี้นะคะทุกท่าน ก็มาตรงกับชายนิรนามนะคะ ชุดกินชาบูนะคะ ตรงกับ 85 นะคะ ทุกท่านตรงกันนะคะ วิเคราะห์นะคะทุกท่าน ตรงนี้นะคะตรงกับชายนิรนามชุดชาบูนะคะ ตรงที่ 85 นะคะ ตรงกันนะคะทุกท่าน สวยนะคะ ชุดนี้นะคะทุกท่าน เก็บไว้พิจารณาเหมือนเดิมนะคะทุกท่าน ก็มาตามต่อของลุงปีชานะคะทุกท่านเข้าดีนะคะ ลุงปีชางวดที่แล้วก็เข้า 52 นะคะ เลขลุงปีชานะคะทุกท่าน 16 มิถุนายน 68 แอดปีชานะคะ 19 8191 นะคะ 97 98 95 62 70 54 นะคะ อันนี้รู้สึกจะเป็นของแอดปีชานี้เข้านะคะ ข้อมูลบนนะคะทุกท่านส่วนมากนะคะแอดก็ได้ลงให้เรียบร้อยนะคะทุกท่าน แนวทางของ แอดปรีชานะคะรูปแบบนี้นะคะส่วน3ตัวแอดไม่ลงนะคะ ก็ของแกไม่เคยเข้า3ตัวนะคะรูด9นะคะมาทางนี้นะคะทางนี้ตรงนี้เข้าดีนะคะ19 81 91 97 98 95นะคะ62 70 54นะคะแล้วก็ได้ลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะของแอดปรีชานะคะทุกท่าน ก็ ติดตามแนวทางมาฝากเหมือนเดิมนะคะทุกท่าน มาดู3ตัวบนนะคะของแอดปันปันนะคะ แอดปันปันเข้าทุกงวดงวดนี้ปล่อยมาแล้วเช่นกันนะคะทุกท่าน ของแอดปันปันนะคะ ก็ เด่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ16มิถุนายน68 3ตัวบนนะคะแอดปันปันนะคะ313 315 373 375 413 415 475 473นะคะทุกท่าน เป็นข้อมูลแนวทางเหมือนเดิมนะคะแอดก็นำมาฝากเรียบร้อยนะคะทุกท่าน ในรูปแบบนี้นะคะของแอดปันปันนะคะทุกท่านก็เข้าทุกงวดนะคะ เป็นข้อมูลแนวทางเหมือนเดิมนะคะพิจารณาให้ดีๆนะคะทุกท่าน ตามนี้นะคะ ส่วนล่างอีกชุดหนึ่งนะคะล่างอีกชุดหนึ่งก็ ข้อมูลนี้เข้าดีนะคะล่างเด่นล่าง8และ1นะคะงวดวันที่16มิถุนายน68นะคะทุกท่าน เด่นล่าง1และ8นะคะงวดนี้งวดที่แล้ว2และ5มา20งวดที่แล้ว4และ7มา87นะคะงวดนี้8และ1นะคะเอารัชนกมีโชคเด่น5นะคะมา8 5 1 5นะคะได้8 5ตรงกันนะคะทุกท่าน ฟันไปที่8 5 5 8นะคะทุกท่าน สำหรับล่างงวดนี้นะคะทุกท่าน ก็เป็นข้อมูลแนวทางให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาตัวเลขสวยๆแนวทางดีๆมาฝากนะคะสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ